ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอในสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของพืชกันนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราขอทบทวนนิดนึง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงส่วนประกอบของต้นไม้ถูกไหมคะ แล้วก็เราพูดถึงเรื่องของดอกไปเนาะเราพูดถึงเรื่องของดอกส่วนประกอบของดอกไปนะคะ ทีนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของ ส่วนประกอบนะคะส่วนประกอบของต้นไม้กันบ้างนะคะทีนี้เด็กๆดูค่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นอะไรดีคะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ต้องเป็น อะไรดีเอ่ยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งต้องเป็นใบนะคะ ใบจะทำหน้าที่ในการจำได้ไหมเอ่ย สร้างอาหารถูกไหมคะ ต่อไปอันที่2ก็จะเป็นลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและอาหารถูกไหมคะ เบอร์ที่3จะต้องเป็น ผลก็จะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ด้วยเนาะสะสมอาหาร เบอร์ที่4จะเป็น ดอกนะคะ ก็ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ และอันสุดท้ายก็คือ รากนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและก็แร่ธาตุถูกไหมอันนี้ ดอกช่วยในการล่อแมลงนะคะ แล้วก็ผสมเกสรถูกไหมคะลำต้นลำเลียงน้ำและก็ธาตุอาหาร ส่วนใบจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงหายใจแล้วก็การคายน้ำนะคะ ผลก็คือสะสมอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยในการขยายพันธุ์และอันสุดท้ายนะคะก็คือรากช่วยในการดูดน้ำและแร่ธาตุแล้วก็ยึดลำต้น อันนี้ก็คือ เป็นส่วนประกอบของพืชถูกไหมคะคราวที่แล้วเราเรียนไปหมดแล้วเนาะทีนี้ วันนี้นะคะเราก็จะ แล้วก็ขออนุญาตเมื่อคราวที่แล้วเราให้การบ้านไปข้อหนึ่งใช่ไหมคะในเรื่องของกาบหอยแครงว่ากาบหอยแครงมันเป็นพืชอะมันสามารถสังเคราะห์แสงเองได้แล้วทำไมนะคะมันถึงจะต้องกินอาหารจากสัตว์ด้วยล่ะนะคะเขาบอกว่ากาบหอยแครงนะคะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูวิดีโอนิดหนึ่งเด็กๆดูวิดีโออันนี้เป็น
เราได้เห็นแล้วว่าสัตว์บางชนิดในอาณาจักรสัตว์สังหารได้รวดเร็วแค่ไหน
กาบหอยแครงนะคะ
แต่ในอาณาจักรพืชก็มีนักกินเนื้อที่ฆ่าได้เร็วเช่นกัน เชิญพบกับต้นกาบหอยแครง ถ้าหลุดเข้าไปแล้วก็ อาจจะไม่ได้ออกมาอีกเลย ต้นกาบหอยแครงอาจจะดูเหมือนสิ่งมีชีวิตลูกผสมอันน่ากลัวที่หลุดออกมาจากห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง
เบานิดหนึ่ง <laughs>
แต่ที่จริงแล้วมันเป็นพืชพื้นเมืองแถบหนองน้ำในอเมริกาเหนือ ดินที่ขาดแร่ธาตุทำให้มันกลายเป็นพืชกินเนื้อ เมื่อแมลงสัมผัสถูกขนเล็กๆที่กาบของมัน มันจะงับปิดด้วยความเร็วถึง1 ใน 10 วินาที ยิ่งดิ้นหนีก็ยิ่งปิดแน่น น้ำย่อยในกาบจะย่อยเหยื่อไปได้นานถึง10 วัน แม้ว่าแมลงจะเป็นอาหารหลักของมัน กาบหอยแครงก็อาจล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่านั้น มันตะกละตะกรามเกินไป แต่บางครั้ง มันก็กินไหว ดังนั้นเหล่าสัตว์จงระวัง ถ้าพูดถึงผู้พิฆาตในเสี้ยววินาที ต้นกาบหอยแครงรองับอยู่แล้ว
อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกาบหอยแครงเนาะกาบหอยแครงกลไกการทำงานของมันก็คือที่บริเวณใบของมันเนาะด้านใบของมันเนี่ยจะมีขนอยู่ใช่ไหมคะซึ่งขนตัวนั้นแหละจะทำหน้าที่ในการสัมผัสเนาะเวลาขนตัวนั้นมันไปสัมผัสสัตว์นะคะ โทษค่ะเวลาสัตว์มันไปสัมผัสตรงโดนขนตัวนั้นนะคะก็เลยทำให้กลไกการปิด ของปากใบแผ่นใบของมันหรือกาบทั้งสองข้างก็จะประกบเข้าหากันนะคะแล้วก็ภายใน นั้นนะคะก็จะมีน้ำย่อยถูกไหมคะใช้ น้ำย่อยเนี่ยในการย่อยสัตว์นะคะเป็นเวลา 3-10 วันนะคะ หรือ ถ้าเกิดว่า สัตว์มันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปถูกไหมคะถ้าเกิดมันสามารถย่อยไหวเนี่ยมันอาจใช้เวลานะคะมากกว่า10วันก็ได้หรือถ้าสัตว์มีขนาดเล็กนะคะภายในแค่12ชั่วโมงเนี่ยมันก็สามารถที่จะย่อยสัตว์นั้นได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่ คำถามนั้นถามว่ากาบหอยแครงมันก็สังเคราะห์แสงทำไมมันถึงจะต้องล่าเหยื่อใช่ไหมคะก็เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตรอดอยู่ในป่าเนอะนอกจากในป่าเนี่ยอาจจะมีแสงที่บางครั้งอาจจะไม่เพียงพอต่อการสังเคราะห์แสงถูกไหมคะมันก็เลยสร้างกลไกตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อในการจับสัตว์นะคะเอาไปทำเป็นอาหารเนาะของมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นพืชก็สามารถกินสัตว์ได้เนาะทีนี้ เราจะมาดูนะคะว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะรากมีความสัมพันธ์ต่อพืชอย่างไรลำต้นมีความสัมพันธ์ต่อพืชอย่างไรนะคะแล้วก็พืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีรากลำต้นใบแล้วก็ดอกเนี่ยที่เหมือนแต่และหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะคะจริงๆแล้วถ้าอยู่ใน ห้องเรียนเนาะเราก็จะนำต้นกระสังหรือว่าต้นเทียนเนี่ยมานะคะแล้วก็มาแช่น้ำศึกษาโครงสร้างของรากแล้วก็ลำต้นกันเนาะ ว่ารากและก็ลำต้นจะทำหน้าที่อะไรนะคะอย่างเช่นอันนี้เขาจะนำต้นกระสังนะคะเล็กๆอันนี้ต้นกระสังนะคะแต่นี้เอามาแช่ในน้ำนะคะทำไมถึงต้องใช้ต้นกระสังเพราะว่าต้นกระสังเนี่ยจะมีลำต้นที่ใสนะคะเวลา เราทำการทดลองเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายขึ้นเอาต้นกระสังแช่ในน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสีต่างๆนะคะแนะนำว่าต้นกระสังจะต้องมีรากด้วยเนาะหลังจากนั้นผ่านไป1วันนะคะต้นกระสังก็จะดูดน้ำขึ้นมานะคะ อะไรที่ทำหน้าที่ดูดน้ำในต้นกระสังก็คือรากใช่ไหมคะรากจะดูดน้ำเข้ามาผ่านลำต้นถูกไหมคะอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าลำต้นเนี่ยทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำ แล้วก็อาหารนะคะ แล้วก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่ารากเนี่ย ทำหน้าที่ในการดูดน้ำ แล้วก็ธาตุอาหาร ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้า รากมันไม่ได้ดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารเนี่ยไม่มีทางที่ลำต้นเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงตามที่น้ำที่แช่เอาไว้นะคะ ทีนี้อันนี้เป็นภาพนะคะ ถ้าเราเอาลำต้นตรงนั้นเนี่ยที่ดูดน้ำและแร่ธาตุเนี่ย มาตัดนะคะ ไม่ว่าจะตัดตามยาวหรือตัดตามขวางเนี่ยหนูจะสามารถ มองเห็นนะคะ ตอนนี้โรงเรียนเรามีกล้องจุลทรรศน์แล้วเนอะ ถ้าเปิดเทอมมาเราอาจจะมีโอกาสได้ทำเนอะ เอากล้องจุลทรรศน์มาส่องนะคะ แล้วเราก็จะพบว่ามันจะมีสีนะคะที่ติดไปตาม ลำต้นนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าส่วนที่ติดสีตรงนี้เราจะเรียกมันว่าท่อลำเลียงนะคะ ท่อลำเลียง ท่อลำเลียงนี้จะมี2แบบก็คือจะเป็นท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหาร อันนี้คุณครูสอนเพิ่มเฉยๆนะคะ อันนี้คือลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ คราวที่แล้วสอนไปแล้วแหละว่าลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ไอตัวส่วนที่ดำๆตรงนี้นะคะ ก็คือท่อลำเลียงมันจะกระจัดกระจายใช่ไหมคะ ไม่เป็นระเบียบ แต่ท่อลำเลียงใบเลี้ยงคู่เนี่ย ท่อลำเลียงจะอยู่ใกล้ๆกับเนื้อไม้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นระเบียบ ถูกไหม อันนี้คือความแตกต่าง ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ อันนี้คือท่อลำเลียงที่มันเป็นระเบียบเนี่ย มันจะมีส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนดำๆข้างบนเนาะ กับส่วนใสๆข้างล่าง ส่วนดำๆข้างบนเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นท่อลำเลียงอาหารนะคะ ดำๆข้างบนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นท่อลำเลียงอาหาร ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นท่อลำเลียงน้ำ ส่วนใสๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ ซึ่งท่อลำเลียงอาหารด้านบนสีม่วงๆเนี่ย รูปเนี้ยนะคะ เราจะเรียกมันว่าโฟเอมนะคะ ก็คือท่อลำเลียงอาหาร ส่วนด้านล่างคือท่อลำเลียงน้ำนะคะ เราจะเรียกมันว่าไซเลม ภาษาอังกฤษเนาะ โฟเอม และไซเลม อันนี้ฟังผ่านๆนะ ฟัง ครูก็พูดคำว่าฟังผ่านๆไม่ถูกต้อง ฟังแล้วก็จำด้วยเนาะว่ามันคืออะไร ภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ ท่อลำเลียงอาหารคือโฟเอม ท่อลำเลียงน้ำคือไซเลม ทีนี้อันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ที่มันกระจัดกระจายตรงนี้นะคะ ก็คือท่อลำเลียง สมมติเราซูมไปที่กระจัดกระจายออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ คล้ายๆหัวกะโหลก ถูกไหมคะ อันนี้คือลูกตาเนาะ อันนี้จมูก ส่วนตรงนี้ก็คือหน้าผากของมัน ส่วนหน้าผากที่วงสีแดงนะคะ จะเรียกมันว่าโฟเอม หรือท่อลำเลียงอาหารนะคะ โฟตรงนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง อุ๊ย เอาสีเหลืองแล้วกัน โฟตรงนี้ย่อมาจากสิ่งที่เรียกว่า food ค่ะ food ก็คืออาหารนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือไซเลม ก็คือท่อลำเลียงน้ำนะคะ ส่วนอันนี้คือท่อลำเลียงอาหาร อันนี้นอกจากเราเอาต้นอื่นมาเรายังสามารถเอานี้มาได้นะคะ อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย อันนี้คือผักกาดขาวถูกไหม เอาผักกาดขาวมาแช่น้ำทิ้งไว้เวลา 1-2 วันนะคะ ผักกาดขาวก็จะมีสีต่างๆ อันนี้เด็กๆสามารถไปลองทำดูได้นะ กุหลาบก็ได้เหมือนกัน ทีนี้อันนี้พูดถึงลักษณะใบเนาะ โครงสร้างของใบกันบ้าง เมื่อกี้เป็นโครงสร้างของลำต้นนะคะ โครงสร้างของใบกันบ้าง ปกติใบไม้นะคะ 1 ใบเนี่ยจะมีโครงสร้างเซลล์นะคะ แต่ละชั้นเนี่ยทั้งหมด 4 ชั้น อันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมเนาะ ในชั้นที่ 1 จะมีสารคิวทิน ก็คือส่วนที่ใบไม้มันเคลือบขี้ผึ้งเอาไว้อะค่ะ ที่เรา จับแล้วผิวด้านที่มันมันๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ คือผิวด้านมันก็คือมันจะมีสารคิวทินเนาะ ผิวที่มันมันๆนะคะ ด้านหน้าของใบ ส่วนชั้นที่ 2 จะมีคลอโรพลาสต์ ซึ่งชั้นนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะคะ ชั้นที่ 3 นะคะ จะเป็นชั้นที่ทำหน้าที่เก็บน้ำที่ลำเลียงมาจากรากนะคะ น้ำที่ลำเลียงมาจากรากผ่านลำต้นจะเข้าสู่ใบก็จะเก็บไว้ที่ชั้นที่ 3 แล้วก็ชั้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่มีเซลล์คุมนะคะ อันนี้เซลล์คุมนะคะ จะทำหน้าที่คุมอะไร คุมการปิด แล้วก็การเปิดของปากใบ นะคะ ทีนี้ใบนะคะ เราอาจจะพูดถึงใบนะคะ ใบอาจจะมี2แบบนะคะ ใบเดี่ยวกับใบประกอบ ใบเดี่ยวก็คือมีใบอยู่แค่เพียงใบเดียวนะคะ อยู่ที่ก้าน อย่างเช่นพวกมะม่วงชมพู่มะละกออะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นใบประกอบก็คือจะมีใบหลายๆใบถูกไหมคะ ใบย่อยออกมา เช่นใบของกระถิน ถูกไหมคะ มะขามอะไรพวกนี้ก็จะเป็น ใบประกอบ ต่อไปวันนี้นะคะ จะคือในเรื่องการสังเคราะห์แสงนะคะ หน้าที่ของใบเมื่อกี้เรารู้แหละ ใบทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะคะ สังเคราะห์แสงคืออะไรนะคะ ใบทำหน้าที่ในการหายใจ อ้าว ใบมีจมูกด้วยเหรอคะ ครูหายใจได้ยังไง ใบทำหน้าที่ในการคายน้ำนะคะ ลดอุณหภูมิของใบช่วยในการลำเลียงของน้ำและแร่ธาตุ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันนะคะ หน้าที่ของใบสิ่งสำคัญก็คือใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยแหละค่ะ ปรุงอาหารหรือว่าเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าการ สร้างอาหาร ที่บอกว่าใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเนี่ย กระบวนการสร้างอาหารของเรา อันนี้ก็เป็นแผนภาพกระบวนการสร้างอาหารนะคะ อันนี้จะต้องจำให้ได้นะคะ น้ำนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า H2O น้ำบวกกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากไหนบ้างนะคะ ได้จากการเผาอะค่ะ เผาไหม้ต่างๆ กระบวนการเผาอะค่ะ เผาขยะ เผา ใบไม้ เผาอะไรต่างๆ ก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้มาเนี่ยนะคะ แล้วก็ สิ่งอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าสิ่งที่จำเป็นนะคะ สิ่งที่จำเป็นในการสังเคราะห์แสงก็คือจะต้องมีแสงแดดแล้วก็คลอโรฟิลล์ คำว่าคลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวนะคะ ที่อยู่ในใบพืชนะคะ ใบพืชสีเขียวๆเนี่ยนะคะ เมื่อ เรามีน้ำนะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ต้นไม้1ต้นถูกไหมคะ ใช้น้ำเรารดน้ำทุกวันนะคะ นำมันไปตากแดดทุกๆวันนะคะ แล้วก็มันดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมา เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้นิยมปลูกต้นไม้ ถูกไหมคะ ให้เรารณรงค์ในการปลูกต้นไม้ แล้วปลูกไปทำไมอะคะ ก็เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเอาแก๊สเสียนะคะ ก็คือแก๊สที่มันเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เขาเรียกว่าแก๊สเสียใช่ไหมคะ เข้ามาดูดเข้ามาเยอะๆนะคะ ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนน้อยลงนะคะ อันนี้คือน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สิ่งสุดท้ายแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ ผลผลิตที่ได้ก็จะได้น้ำตาลออกมา ได้แก๊สออกซิเจน แล้วก็ได้น้ำออกมา หน้าที่ของใบอันที่2ก็คือหายใจนะคะ ใบมันมีจมูกด้วยเหรอคะครูใบมันจะมีปากใบค่ะ ในใบนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะ เราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการดูนะคะ ใบจะมีปากใบ เพราะฉะนั้นพืชจะหายใจเหมือนกับคนเลยค่ะ หายใจตลอดเวลานะคะ กลางวันพืชก็จะรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ถูกไหมคะ พืชหายใจเข้าเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมานะคะ ทำแบบนี้วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรนะคะ อันนี้คือลักษณะของปากใบหรือเซลล์ภูมิที่ว่าเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้าที่สุดท้ายก็คือคายน้ำ พืชจะคายน้ำออกมาจากทางปากใบ เพราะฉะนั้นเวลารากดูดน้ำเข้าไปปุ๊บผ่านลำต้น แล้วก็น้ำจะไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงที่ใบใช่ไหมคะ เราก็จะเอาพืชก็จะเอาน้ำที่สะสมอยู่ที่ใบแบบนี้ค่ะ มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยนะคะ แล้วก็ผลผลิตที่เหลือจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะได้น้ำออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะคายออกมาทางปากใบ วิธีการทดสอบว่าพืชมันมีการคายน้ำหรือเปล่านะคะ เราก็จะเอาถุงพลาสติกเนาะไปคลุมกิ่งไม้ที่มันมีใบกับกิ่งไม้ที่ไม่มีใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้กลางแดดสัก 2-3 ชั่วโมง ผลปรากฏว่านะคะ กิ่งที่มันมีใบนะคะ จะสังเกตว่าจะมีแบบนี้ จะมีหยดน้ำเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นการพิสูจน์นะคะว่าพืชนะคะมีการคายน้ำอันนี้รูปร่างของใบครูขอไปผ่านเนาะไม่เป็นไร อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำกัน ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเนาะ หรือว่าถ้าหนูอยากจะทำเองก็ได้นะคะ สามารถเอาถุงไปคลุมกิ่งไม้ที่อยู่ที่บ้านเราต้นอะไรก็ได้ แต่จะต้องเป็นต้นที่โดนแดดเนาะ ปึ๊บผ่านเอาไว้ ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงก็จะมีหยดน้ำเกาะอยู่ หรือถ้าไม่มีกิ่งไม้แบบนั้น เราก็ตัดกิ่งไม้ออกมา แล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติก แล้วก็แช่ในน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือการคายน้ำเนาะ อันนี้คือภาพของปากใบนะคะ จะสังเกตว่าตอนปากใบมันเปิดนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือปากใบมันปิดแล้ว ทีนี้ปากใบเปิดปุ๊บรับแก๊ส CO2 ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คายออกซิเจน คายน้ำออกมา พอคายเสร็จปุ๊บปากใบก็จะปิดนะคะ การคายน้ำนอกจากอยู่ในรูปของหยดน้ำเมื่อกี้ที่เราสังเกตแล้วนะคะ การคายน้ำอาจจะอยู่ในรูปของอันนี้ก็ได้ ถ้าเกิดมันคายแล้วปุ๊บ อุณหภูมิมันต่ำมากๆนะคะ มันก็จะมีหยดน้ำเกาะอยู่ที่ใบไม้นะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกมันว่า guttation นะคะ ทีนี้เขาถามว่าสีของใบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงหรือเปล่า คุณครูบอกว่าใบที่มีสีเขียวก็คือจะมีคลอโรฟิลใช่ไหม คลอโรฟิลใช้ในการสังเคราะห์แสง คุณครูคะแล้วใบพืชที่มันไม่มีสีเขียวล่ะ มันจะสังเคราะห์ได้แสงได้หรือเปล่านะคะ ใบพืชนะคะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสีเขียวเท่านั้น มันมีสีอื่นอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นใบพืชที่มันมีสีอื่นเนี่ย มันก็สามารถใช้รงควัตถุในนั้นเนี่ยในการสังเคราะห์แสงได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นใบพืชที่มีสีเขียวด้านบนเนี่ยก็จะมีสารสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลถูกไหม แต่ถ้าใบพืชที่มีสีแดงสีอื่นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีสารสีที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์นะคะ เป็นสารสีที่ควบคุมสีต่างๆของใบไม้นะคะ อันนี้คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะ อันนี้คือ สิ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ น้ำนะคะ บวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้เขาเรียกว่าวัตถุดิบหรือว่าผลิตภัณฑ์ การที่เราปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเราต้องรดน้ำมันถูกไหมคะ นำมันไปตากแดด นำไปรดน้ำพรวนดินถูกไหมคะ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละค่ะ เมื่อมีน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ปุ๊บ สิ่งต่อไปนะคะ ฝั่งนี้นะ ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า ผลผลิตหรือวัตถุดิบนะคะ ไอ้โทษ เราจะเรียกมันว่าสารตั้งต้น หรือว่าเป็นวัตถุดิบ ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำแก๊สออกซิเจนน้ำตาล เราจะเรียกมันว่าผลิตภัณฑ์ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นผลผลิตนะคะ เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสง บางทีโจทย์จะถามว่าผลผลิตที่ได้คืออะไรก็จะได้น้ำ ได้แก๊สออกซิเจน แล้วก็ได้น้ำตาลออกมานะคะ โดยที่สารตั้งต้นหรือวัตถุดิบก็คือน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนแสงแล้วก็คลอโรฟิลล์ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ คำว่าจำเป็นก็คือขาดไม่ได้นะคะ สิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้ เพราะฉะนั้นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือจะต้องมีน้ำ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ผลผลิตที่ได้คือน้ำ แก๊สออกซิเจน แล้วก็น้ำตาล อันนี้ก็คือคลอโรฟิลล์ ถ้าเกิดเราเอาใบไม้นะคะ ที่เป็นใบสีเขียวเนี่ยมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ เราจะพบว่าด้านในจะมีสีเขียวๆอย่างนี้เต็มไปหมดเลย ในที่นี้เราจะเรียกมันว่าเป็นสารสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง แต่ทีนี้นอกจากการสังเคราะห์แสงจะเกิดได้ทุกส่วนของพืชที่มีสีเขียวแล้วนะคะ ยังจะมีบางส่วนที่มีสีเขียวและสามารถสังเคราะห์แสงได้ อย่างเช่นรากของกล้วยไม้ หรือลำต้นของพืชบางชนิด เช่นกระบองเพชรนะคะ หรือรากของกล้วยไม้เนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้เหมือนกัน ก็คือส่วนของรากตรงเนี้ยที่มีสีเขียวก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นใบเนาะ ทีนี้จริงๆแล้วเราต้องทำการทดลองนี้กันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรื่องการทดลอง ก็ขออนุญาต ผ่านไปนะคะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เนาะไอตัวส่วนภาษาอังกฤษไอพวกนี้หนูไม่จำเป็น ถ้าหนูงงก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันดับแรกครูก็จะอธิบายว่า ตัวแรกนะคะ ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ CO2 ตัวแรกก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเนี้ยนะคะ บวกกับน้ำ H2O เนี่ย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากไหน ได้จากปากใบถูกไหมคะ แล้วก็น้ำได้จากไหนเอ่ย น้ำก็ได้จากการที่รากดูดขึ้นมาถูกไหมคะ อันนี้คือ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราจะเรียกมันว่าสารตั้งต้นหรือวัตถุดิบหลักใช่ไหมคะ ที่ครูตีกรอบสีแดงเอาไว้ ส่วนกรอบสีฟ้านะคะ ด้านขวามือ C6H12O6 อันนั้นคือน้ำตาลกลูโคสที่เราได้มานะคะ ได้แก๊สออกซิเจน แล้วก็ได้น้ำออกมา พวกนี้จะได้ มาออกจากทางการคายออกทางปากใบนะคะ สีกรอบน้ำเงินนั่นคือผลผลิตนะคะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งทันทีนะคะ อันนี้ก็คือแสงแดด แล้วก็คลอโรฟิลเป็นสิ่งจำเป็น อันนี้พูดถึงรงควัตถุนะ ใบไม้ที่มันมีสีอื่น เช่นสีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง สี แดงเนี่ย จะมีแคโรทีนอยด์อยู่ ทีนี้อันนี้ก็จบแล้วเนาะ เรื่องสังเคราะห์แสง เพราะว่าเรื่องของพืช โครงสร้างดอกเนี่ยเราเรียนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเราดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ อุ๊ย โทษ เรื่องของใบเนาะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นคำอธิบาย เขาบอกว่าใบเป็นส่วนประกอบของพืชนะคะ ที่งอกออกจากกิ่ง ใบเป็นส่วนประกอบที่มีจำนวนมากในพืชนะคะ ใบประกอบไปด้วยสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ใบจะประกอบไปด้วยก้านใบ แผ่นใบ เส้นใบ เส้นกลางใบ อันนี้เป็นคำอธิบาย ทีนี้มาดูคำถามกันดีกว่านะคะ เขาถามว่าใบหน้าที่หลักของใบคืออะไรคะ ใบจะมีหน้าที่หลักทั้งหมด 3 หน้าที่ด้วยกัน อันดับแรกก็คือ สังอะไรคะ สังเคราะห์แสง ถูกไหมคะ หรือว่าสร้างอาหารนั่นแหละค่ะ หน้าที่ที่2ก็คือคายน้ำ ใบทำหน้าที่ในการคายน้ำ แล้วก็หน้าที่ที่3ก็คือทำหน้าที่ในการ หายใจนะคะ พืชหายใจตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนและสัตว์ แต่จะเกิดในบริเวณที่เรียกว่า ปากใบนะคะ พืชหายใจตลอดว่าโดยการดูดแก๊สอะไรนะ ที่ได้จากการเผาไหม้ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คายแก๊สออกซิเจนออกมา แก๊สออกซิเจนนี่คือแก๊สที่เราหายใจถูกไหม พืชเอาแก๊สเสียเข้าไปให้เรา แล้วคายแก๊ส ดีออกมาให้เราใช้ในการหายใจ ปากใบปิดเวลาอะไรและเปิดเวลาอะไรนะคะ จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดู การปิดเปิดของปากใบ ปากใบจะเปิดเวลาที่มันรับ แก๊สออก เอ้ยโทษ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา ถูกไหมคะ และ อุ๊ย สลับกัน โทษ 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 ปากใบนะคะ จะเปิดในเวลาที่ รับแก๊ส คาร์บอน เดี๋ยวนะ ปากใบ ปิด ปากใบจะเปิดในเวลาที่รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกแล้ว แล้วก็ปากใบจะปิดในเวลาที่เราปล่อย แก๊ส ออกซิเจนออกมา การคายน้ำหรือการ การคายน้ำนะคะ คือการสูญเสียของน้ำในรูปของ หยดน้ำ สารสีเขียวที่อยู่ในพืชเรียกว่าคลอโร ฟิลล์นะคะ มีความสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสงคือ เป็น รงควัตถุ ในการ สังเคราะห์ แสง นะคะ น้ำที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงมาจากไหนเอ่ย มาจากไหนคะน้ำ ก็คือรากทำไมคะ มาจากรากที่ทำ หน้าที่ ดูดน้ำ บวกกับแร่ธาตุ พืชใช้แก๊สอะไรในการสังเคราะห์แสงนะ แก๊สตัวนี้ คาอะไรคะ คาร์บอนได ออกไซด์ ปัจจัยที่ ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร ก็คือตรงกลางอะค่ะ สิ่งจำเป็น แสงแดด คลอโรฟิลล์ น้ำก็ได้ อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงคืออะไรคะ ก็คือ น้ำตาลนั่นแหละค่ะ เพื่อจะเก็บสะสมไว้ใช้ประโยชน์อะไร อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงมีน้ำตาล มีน้ำ ถูกไหมคะ แล้วก็แก๊สออกซิเจน ถูกไหม แล้วเขาถามว่าพืชจะเก็บสะสมไว้ใช้อย่างไร น้ำก็คือ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะน้ำ มีน้ำตาล มีน้ำ ถูกไหม แล้วก็อะไรนะ เมื่อกี้ลืมเขียน แก๊สออกซิเจน ออกซิ เขียนต่อกันเลยนะลูก พืชเก็บสะสมเอาไว้ใช้ทำอะไร น้ำตาลมันจะ อันแรกน้ำตาลจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งทันที แล้วก็น้ำก็ใช้ในการลำเลียงนะคะ อาหารต่างๆ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็ใช้ในการหายใจ อันนี้ก็เป็นใบงานแรกเนาะ ทีนี้อีกใบงานหนึ่งนะคะ กระบวนการสังเคราะห์แสงให้เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง กระบวนการสังเคราะห์แสงสารตั้งต้นมีอะไรบ้างนะ ก็คือ แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์เนาะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ผลผลิตที่ได้คือได้น้ำตาล ถูกไหมคะ ได้น้ำ อันนี้ต้องเขียนเพิ่มเองเนาะ แล้วก็ได้แก๊สออกซิเจน สิ่งจำเป็นก็คือแสงนะคะ กับคออะไรคะ คลอโรฟิลล์ ทีนี้เขาให้เขียนนะคะว่าอธิบายลักษณะต่างๆ คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่อะไร คลอโรฟิลล์ก็ ใช้ในการสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็ได้จาก การเผาไหม้ ถูกไหม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้จากการเผาไหม้ หรือการหายใจออกก็ได้นะ การหายใจ ออกของคนหรือว่าสัตว์ นะคะ ปึ๊บ แก๊สออกซิเจนก็ทำไมคะ ใช้ในการหายใจ นะคะ แล้วก็น้ำก็คือ ใช้ในการทำให้เป็นไงคะ ให้พืช เจริญเติบโต นะคะ ซึ่งเราได้น้ำ จากการคายน้ำด้วยเนาะ แล้วก็ การรดน้ำให้พืชนะคะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ใบงานในสัปดาห์ที่ 10 เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้หนูก็ลอกใส่เข้าไปให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ทั้ง2ใบเลย ทีนี้เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็จะทวนก่อนเนาะ ในเรื่องของรากลำต้นใบดอกเนาะคะ แล้วก็อาจจะขออนุญาตทำการเก็บคะแนนทดสอบให้เด็กๆนิดนึงนะคะว่า เด็กๆมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของพืชอย่างไร โอเคค่ะ วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ